ยันได้ให้ให้บ้านมีนี่มาให้บ้านเป็นไงให้เยี่ยมีนี่มาเกิดมาให้มานั่นแหละดีกว่านั่นแหละนั่นแหละนั่นต่างต่างกันเลยเย้จนเสร็จเลยเย้จัดการมันรุกขึ้นไปดูดีใครโดนจีระใครโดนจีระดูดีอายัดจีระจิตตุ้ยยามันดูดีจัดการมันจะมุ่งไปเอาลูกบุญรุ่งนั่นเป็นสุดยอดเช้าใหม่มาก

கொடுத்த <explosulsion Olympian>